สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับลูก
โดนยาวเลยพี่ช่วงนี้
ทำไมอ่ะพี่โจ๊ก
เอาเหรอ
เล่นเล่นไปเถอะมันมันไม่ได้เสียของมันไม่ได้อุ้มไม่ได้อะไรก็
ตรงนี้
อืม
mindset แก๊งมันแย่ๆนิดหน่อยพี่ก็
มาเซ็ตเหรอ
ปรับ mindset ใหม่ใช่ครับ
แทงนี่เอาอีกแล้วนักเลงอีกแล้ว
ไม่เป็นไรอย่าไปเล่นให้มันสนุก เล่น
ก็น่าจะหาเล่นอีกแล้วครับพี่
ไปบอกคนอื่นห้ามเครียดแต่ตัวเองนะตัวเอง
ก็ก็ใช่ครับ โอ้โห
ก็ต้องหาซ้อมหาเล่นหา stream อะเนาะ
อืม
อ่าถ้าไม่หาเล่นหาซ้อมอะไรเอาอะไรกินอะเนาะน้อง
ใครเปิดใครอ่ะ
พี่พูดตรงไปไหม
แกขายกล่อง
ตรงครับพี่ตรง
แกให้เกินร้อยกล่อง
ชอบครับ
อ๋อเหรอ
สู้ต่อสู้ต่อสู้ต่อครับ
ก็ต้องขาย
เขาให้เปล่าเขาให้เปล่า
มันก็ต้องเล่นต่อครับพี่ก็ต้องเล่นเลยป่ะ
มันก็ต้องขายเนาะ
ใช่ครับพี่ก็ต้องพี่พี่พี่ก็ต้องขายเหมือนกันครับ ใช่ครับ
ขายอะไรแดกอ่ะ
ใช่ครับพี่ก็ต้องขายเหมือนกัน ใช่มันจำเป็นนั่นแหะมันบังคับเราอะใช่
นอกเรื่องน่ะใครมีข้าวไหมอ่ะขอขอจานหนึ่ง
กลับมาเสียงหัวเราะได้แล้วตอนแรกเครียดอยู่เหรอครับ
อืม
เปิดเลยไป
จะเครียดทำไมอ่ะ
ไอ้ที่นี่ก็อินคลิปเก่าอีกแล้ว
แค่ไฟไฟเดียวแล้วก็จบไป
ฟอร์มตกฟอร์มตกครับพี่ช่วงนี้ฟอร์มตกไง
เอ้ยมันมึงเจอกับใครมึงเจอกับสเต็ปโหด
ก็อย่างที่เขาว่าแบบว่า
ถ้ามึงเจอกับเสียไม่ได้มึงก็ชนะถูกปะล่ะเออเอาใครกอดกูนี่
เอาใครวะ
เฮ้ย
ฟอร์มน้องๆผมตก
มึงเห็นใช่ไหมมึงได้ยินเหมือนกูใช่ไหม
อ๋อเหรอเดี๋ยวครับ
ทัวร์ลุงลี
ทำไมหน้า
มึงได้ยินเหมือนกูใช่ไหมทัวร์ลุงลี คือแบบ
อุ้ย
เขาไม่ให้กำลังใจแก๊งเอสเอ็มดีเลยเว้ย
กอดเลยครับผมผม
ดูเว้ย
ง่ายผมชื่อเปา ซี พี ยู ครับสวัสดีครับ
แต่โอ้โห
เอามึงดูว่าว่าวดิ
ตัวเดียวซะด้วยไงก็อย่างที่เขาว่าแบบอย่าไปคงอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่าซีลงอย่าซีเรียส
เอออย่า อะไรอย่างนี้ เวลาที่แบบมาดูปุ๊บแล้วเห็นอเล็กแบบไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย
ทัวร์ลุงลีได้ยินนะทัวร์ลุงลี
ไม่ค่อยสบายใจเอาให้มันสนุกดีกว่าเอา
ลุงลีนะ
mood แก๊งกลับมาดีกว่าเพราะว่าถ้าสมมติว่าอเล็กเครียดอ่ะคนอื่นก็ต้องเครียดตามถูกต้องปะล่ะ
ทัวร์ลุงลีได้ยินนะทัวร์ลุงลีได้ยินนะ
ก็นั่นแหละครับพี่
พี่เปาแล้วจะมีหนอนเราก็ได้เป็นหนอนว่ะ
คิดว่าผู้นำโง่
เราตายกันหมด
พาแก๊งตัวเองไปตาย
ใช่เราก็ตายกันหมดไง
เฮ้ยมันด่าใครวะด่าตอสปะวะ
ก็ใช่ครับ
เข้มแข็งเข้าไว้ครับ
อยู่ที่ว่าคนในแก๊งจะ
คนไปตาย
ทำมันได้หรือเปล่า
มันด่าใครวะ
ก็ถ้าอเล็กเข้มแข็งอ่ะคนในแก๊งก็เข้มแข็งถ้าอเล็กอ่อนแอคนในแก๊งก็อ่อนแอมันก็มีอยู่แค่นั้นแหละ
เอาอีกแล้วเว้ยช็อตอีกแล้วเว้ยช็อตอีกแล้วเว้ย
ถ้าอเล็กเครียดคนดูก็เครียด ถ้าอเล็กดีอเล็กยิ้มคนดูก็ยิ้ม
ตอนนี้มันคือบอสที่อะไรนะไม่บอส
ผ่าน ทั้งหมดแล้วครับมันขึ้นอยู่กับตัวอเล็กครับอเล็กคือศูนย์กลางอยู่แล้วครับ
ตอนแรกผมเหนื่อยพี่เหนื่อยเรื่องเรื่องแก๊งเนี่ยครับคือแบบ
เออเหนื่อยก็พักพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็เช้าแล้วเออ
เหมือน
เหนื่อยก็พักค่อยตื่นมาชักต่อ
อยู่จุดเดิมอะพี่
เฮ้ย คำคมอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไร
ใครพูดคำคมอะไรเนี่ย
เราเคยไต่ขึ้นไปได้ใช่ไหมเราเคยไต่ขึ้นไปได้เราเคยถึงในจุดที่มันดี
ใช่ครับ
เหี้ย
บางครั้งมันก็จะมีลงบ้างแต่ไม่ใช่หมายความว่าเราจะขึ้นไม่ได้นี่ก็แค่สู้ต่อ
น้ำโมเป็นใครครับน้ำโมเป็นใครครับ
เก่งมากแล้วพี่เห็นเราตั้งแต่แบบอะไรอ่ะ ตัวแยกตัวออกมาทำแยกตัวออกมาเริ่ม เห็นตั้งแต่ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
นู่นน่ะ
มาแค่เนี้ยกับระยะเวลาแค่เนี้ย
นู่นน่ะ นู่นน่ะ
ถือว่ามาไกลถือว่ามาไกลมากแล้ว
เนี่ย
ภูมิใจในตัวเองซะบ้างดิว่าเราเดินทางมากันแค่ไหนแล้วอะไม่ใช่มาโฟกัสแค่ว่าทำไมตอนนี้กูแย่จังวะแต่มึงไม่ได้โฟกัสว่ามึงมาไกลแล้วมึงมาไกลมากแล้วอะ
นู่นน่ะ เปา inspire แล้วเว้ยเปา inspire เว้ย
แบบไม่มีอะไรอะ
เปา inspire แล้วเว้ย
คนเดียวอะมึงไม่มีใครอะมึงมาลงแก๊งอะตอนนั้นอะมึงไม่ได้มีใครนะดังนั้นอะวันเนี้ยเวลาเปรียบเทียบอะอย่าเปรียบเทียบแก๊งตัวเองกับแก๊งคนอื่น เปรียบเทียบแก๊งเรากับสมัยก่อนกับตอนนี้ดีกว่าเห็นปะล่ะ
ได้หรอบไหม
อย่าไปโคงอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่าซีเรียสถูกไหมครับ
ไม่ไม่ได้เครียดเลยพี่เหนื่อยเหนื่อยหน่อยครับ
เสียงมึงออกไงเสียงมึงออกไงเสียงออกไงเสียงมึงออกไงไปพักผ่อนให้เต็มที่แล้วก็พรุ่งนี้เข้ามาล่าเริงเหมือนเดิมครับ จบไปหาสงหา
แต่คนนี้เขาบอกว่าไปพักผ่อนนะน้อง
ไม่จะเป็น
พอกูลง stream ไปปั๊บมึงรีบลงไปไหนวะไอ้เหี้ยดู
ซ้อมมันมันสำคัญอยู่แล้วครับ แต่น้อง
ใช่
โอ้โห
ๆมันคิดไม่ตรงกับผมครับ
ก็เรียกกลับมาเลยครับ
อยากได้ อยากได้วันละอาทิตย์สำหรับผมมันไม่พอครับพี่
อืมวันละอาทิตย์อาทิตย์ละวัน
ใช่
อ่า
ใช่
อยู่นครนายกไปหาได้ไหม
อาทิตย์ละวันเนาะ
มาประกอบความมาได้ครับมาไอเห็นมามาไม่ได้หรอกโอ้โหมาไม่เป้าเลยเงี้ย
คือส่วนส่วน
มามือไม้เปล่าเอามาเอามาเอามวยหรือเปล่าเนี่ย
ก็เลยแบบ ผมว่าไม่ได้อะถ้าผมสั่งอาทิตย์หนึ่งสามวันก็
อาทิตย์หนึ่ง
ต้องซ้อม
อาทิตย์หนึ่งสามวันเนี่ย airdrop
มาปาจีเหรอ
ก่อน airdrop สองไง
มามามาซื้อคอมมาซื้ออะไรอย่างงี้นะ
พี่ยังซ้อมไปนะอาทิตย์ละสามวันเลยนะพี่อ่ะ
โอ้ย
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วพี่
โอ้ยเอาอีกแล้วเว้ยเอาไว้สามวันเว้ย
ตรงนี้ฟาร์ม
โอ้ยมามามาซ้อมสามวันพูดมาได้ไง
จะฟาร์มอย่างเดียว
กูอยู่ในซ้อมแทบไม่เจอ
ก็เลยตกอ่ะ
เอาอีกแล้วเว้ยเอาอีกแล้วเว้ย
ว่าจะจะฟาร์ม
เอาอีกแล้วเว้ยพี่เปาอีกแล้วเว้ย
อาทิตย์นี้ซ้อม
เคยเห็นป่ะทัวร์ลุงลีเคยเห็นไหมในซ้อมอ่ะเอ้ยเอาอีกแล้ว
ที่เขาโหวตกันว่า
ซ้อมเว้ยซ้อมโอ้โหซ้อม
แต่แต่เสียงส่วนใหญ่มันอยากฟาร์มกันมากกว่าพี่
เออซ้อ
แต่มันไม่ใช่แนวทางของผมอ่ะคือมันต้องซ้อมอ่ะ
ม
มันมันก็เข้าใจ
เอ้ยซ้อม
ส่วนใหญ่เออ
ผมว่า เขาก็คิดว่าเป็นผู้นำที่ไม่ได้เรื่องอ่ะ พอแก๊งเห็นแก๊งตัวเองเล่นแบบเนี้ยเขาก็
ทำไมอะทำไมอะ เอ้า
มาคิดมาโทษพวกผมอยู่แล้วอะว่าไม่เอาเวลาไปซ้อมให้น้องปล่อยน้องไปฟาร์มตามใจจะทำอะไรก็
ใคร ใคร ใครใครอ่ะ
โดนเปิดค่ะพี่
ใครอ่ะ
เปิดกันมาแล้วค่ะต
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเว้ย
หน้าค่ะ ตีนมาแล้วค่ะ ค่ะ
เบาเบาเบาพี่เปาให้กำลังใจผมไปแล้วกูของานนวดเปิดไม่เลยกูโดนนี่
ขาดสามนะเผื่อใครจะมา